สวัสดีครับ ผมชื่อนายภูชิชย์ เจริญ ปวส สองทับห้า เลขที่ สิบเก้า วันนี้จะมาอธิบายการส่งข้อมูลคำว่าทวิตตามลำดับชั้น O I S ทั้ง เจ็ด ชั้น ดังต่อไปนี้ หนึ่ง ชั้น Physical Layer ตัวอักษร หนึ่ง ตัวเท่ากับ หนึ่ง ไบต์ หนึ่ง ไบต์เท่ากับ แปด บิต คำว่าทวิตมี เจ็ด ตัว เท่ากับ เจ็ด ไบต์ คำว่าทวิต เจ็ด ตัว ดอกจันด้วย แปด บิต จะได้เท่ากับ ห้าสิบหก บิต ถ้าจะส่งข้อมูลแบบมีสายหรือไร้สาย ส่งข้อมูลคำว่าทวิตจะได้เป็น ห้าสิบหก บิต สอง Data Link Layer ทำหน้าที่ควบคุมสายข้อมูลระหว่างระบบกับปลายทางอีกด้านหนึ่ง โดยการรวบโดยการรวมตัวเข้าด้วยกันก่อนที่จะส่งลงไปในสายสัญญาณ Data Link แล้วตรวจสอบอักษรอทวิต สาม Network Layer การทำหน้าการทำงานในชั้นนี้จะเป็นการเชื่อมเชื่อมต่อ และการเลือกเส้นทาง การนำส่งข้อมูลคำว่าทวิตระหว่างเครื่องสองเครื่องในเครือข่าย สี่ Transport Layer ส่งข้อมูลคำว่าทวิตไปเป็นแบบแพ็กเกจส่งออกแยกเป็นช่วงๆ และเลือกเส้นเส้นทาง ห้า Session Layer ทำหน้าที่เชื่อมโยงระหว่างผู้ใช้งานกับคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น ๆ จะป้อนคำว่าอทวิตเข้าไปในระบบ หก Presentation Layer รวบรวมข้อความ และแสดงออกมาในรูปแบบภาพต่าง ๆ ที่เรามองเห็น เช่น ตัวอักษรที่ปรากฏบนจอคอมพิวเตอร์ เจ็ด Application Layer เป็นชั้นที่อยู่บนสุดของกระบวนการรับส่งข้อมูล ทำหน้าที่ติดต่อกับผู้ใช้โดยส่งคำว่าทวิตให้กับผู้ใช้ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ